สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลแพ้ให้กับเบิร์นลีย์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแอชลีย์บาร์สยิงจุดโทษนาทีแปดสิบสามให้เบิร์นลีย์บุกมาล้มลิเวอร์พูลได้นะครับก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับที่เบิร์นลีย์บุกมาชนะได้นะครับ ก็เอ่อเจอร์เก้นคล็อปบอกว่า เอ่อเขาไม่กังวลกับทีมนะครับก่อนเกมที่จะเจอกับเบิร์นลีย์ตอนนี้ก็น่าจะกังวลได้แล้วนะครับ ก็เอ่อ ในส่วนของลิเวอร์พูลเองนะครับชนะสิบแปดจากสิบเก้าเกมในแอนฟิลด์ในฤดูกาลแชมป์นะครับในเกมลีกเนี่ย เกมที่ไม่ชนะนี่คือเกมเสมอเบิร์นลีย์เมื่อเดือนกรกฎาคมตัดภาพมาที่มกราคมนะครับเบิร์นลีย์บุกชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ เอ่อ เบิร์นลีย์นะครับก็เป็นอีกครั้งที่เอาชนะแชมป์เก่าบุกชนะแชมป์เก่าได้ต่อจากเชลซีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลนั้นยิงประตูไม่ได้ในลีกมาสี่เกมติดกันตั้งแต่พฤษภาคมปี สองพัน นะครับคนล่าสุดที่ยิงได้ซาดิโอมาเน่นะครับเจอกับเวสต์บรอม ก็เอ่อลิเวอร์พูลไม่ชนะห้าเกมติดแล้วนะครับได้อยู่สามคะแนน ในนี้นะครับ อันนี้เอาสถิติแค่นี้ก่อน Man of the Match เป็นเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับลิเวอร์พูลตอนนี้อันดับสี่สิบเก้านัดสามสิบสี่คะแนน แล้วก็เบอร์ลี่สิบแปดนัดสิบเก้าคะแนนนะครับเอาไบรตันไปอยู่ในอันดับสิบเจ็ดนะครับเบอร์ลี่ขึ้นมาอันดับสิบหกในตอนนี้นะครับ ยิงไปได้แค่สิบประตูนะครับสำหรับเบอร์ลี่ในฤดูกาลนี้แต่ว่าไปได้สามแต้มที่แอนฟิลด์นะครับไปกันที่โคปาเดลเรกันบ้างนะครับก็คอเนล่านั้นแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับคอเนล่ามีใบแดงหนึ่งใบนะครับบาร์เซโลนาประตูจากเดมเบเล่นาทีเก้าสิบสองเบรเวสนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบบวกหนึ่งนะครับ ก็บาร์เซโลนายิงจุดโทษไม่เข้าสองครั้งนะครับ ก็มิลาเดมปยานิชกับอุสมาเน่เดมเบเล่นะครับก็คือสองคนที่ยิงแล้วไม่ผ่านรามอนฮวนของ คอเนล่า นะครับฮวนเองนะครับเป็น นายประตูคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เซฟสองจุดโทษในเกมเดียวกันในเกมเจอบาร์เซโลนาด้วย นะครับ ก็ยังเอาตัวรอดไปได้นะครับหลังจากสองทีมจาก มาดริดนั้นถูกส่งออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็นเอบาแพ้ให้กับบิลเอ้ยแพ้กับแอตเลติโกมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับในในลีกเนาะแอตมาดริดตกรอบไปก่อนแล้วนะครับในบอลถ้วย ดามิโตวิชนะครับยิงให้เอบาจุดโทษนาทีสิบสองแอตมาดริดโซเรส เอ่อนาทีสี่สิบและแปดสิบเก้าจุดโทษ นะครับแต่ที่แน่ครับดามิโตรวิชนั้นเขาเป็นโกนะครับเขามายิงจุดโทษเข้านะครับให้ให้กับเออีบานะครับก็มายิงจุดโทษเป็นครั้งแรกของทีมนะครับ ก็แลกๆกันนะครับจุดโทษจังหวะนี้สำหรับดามิโตรวิชนะครับ ก็เป็นชัยชนะของแอตมาดริดตอนนี้นำเรอัลมาดริดเจ็ดแต้มนะครับแอตมาดริดสี่สิบสี่มีเกมในมือเรอัลมาดริดสามสิบเจ็ดบาร์เซโลนาสามสิบสี่นี่คือสามอันดับแรกนะครับ ข่าว ฟุตบอล นอกมีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมตัดภาพไปฟุตบอลไทยนิดนึงนะครับมีรายละเอียดล่าสุดเข้ามาของเอ่อการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก นะครับ นี่คือปฏิทินไทยลีกนะครับ ฉบับคร่าวๆที่จะเตะกันต่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับเชียงรายเจอกับท่าเรือสามกุมภาพันธ์ เอฟ เอ คัพรอบสิบหกทีม ทีสองนัดตกค้าง หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ไทยลีกเตะต่อตั้งแต่ matchday ที่สิบเจ็ด ทีสองเตะต่อ matchday สิบเก้านะครับ จะมีเกมกลางสัปดาห์ทั้งหมดห้านัดสำหรับทีหนึ่งนะครับดังนั้นความสนุกก็อยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าต้องบริหารผู้เล่นเอานะครับแต่ที่แน่ๆก็คือผู้เล่นที่ซื้อมาก่อนอันนี้โดยเฉพาะ บี จี ก็จะได้ลงสักทีหนึ่งนะครับ ยี่สิบแปดมีนาคม ทีหนึ่งจะปิดฤดูกาลสามสิบเอ็ดมีนาคม ทีสองจะจบฤดูกาลปกตินะครับ แล้วก็ เอ่อช่วงสงกรานต์นะครับจะเตะ เอฟ เอ คัพรอบเอาโทษนะต้นเดือนจะเตะ เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสี่ทีมรอบชิง ทีสองจะเพลย์ออฟนะครับ และก็ฟุตบอลไทยน่าจะจบฤดูกาลได้วันที่ยี่สิบสี่เมษายนคือเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับ วันนี้ประชุมเฉพาะทีหนึ่งและทีสองนะครับก็คุณยิ่งรักษณ์รักสุวรรณนะครับรายงานนะครับ อันนี้คือรายละเอียดล่าสุดที่เป็นไปได้นะครับไปกันที่ผลฟุตบอล เมื่อวานนี้กันบ้างนะครับ โคปาเดลเรอีกคู่หนึ่งอีบิซ่าแพ้บิลเบาไป หนึ่งสอง ในลาลิก้าบาเลนเซียเสมอโอซาซูน่า หนึ่งหนึ่ง นะครับโคปาอิตาเลียลาซิโอก็ตามนั้นครับชนะปาม่า สองหนึ่ง นะครับ ฟุตบอลวันนี้ก็ มีนะครับสำหรับเอ่อ เอฟ เอ คัพใน รอบสี่ นะครับชอลลี่เจอกับวูฟส์คู่นี้ตีสองสี่สิบห้าวูฟก็น่าจะควรชนะนะครับเพราะส่งชุดที่โอเคก็ต้องดีกว่าดาร์บี้ชุดเยาวชนที่ชอลลี่ชนะมันแหละนะครับแชมเปี้ยนชิพมีสโตกับวัตฟอร์ดตีสองสี่สิบห้าลีกเอิงปารีสกับมงเปลีเยคู่นี้ตีสามนะครับลาเอ้ยบุนเดสลีกานะครับกลัดบัคเจอดอร์ทมุนด์คู่นี้ตีสองครึ่ง นะครับ ก็มองเสมอนะครับเซเรียอาเบเนเวนโตกับโตริโนตีสองสี่สิบห้าคู่นี้มองเสมอนะครับแล้วออกไปสามหน้าเลยจริงๆลาเออลาลิก้านะครับเลบันเต้กับบายาโดลิดคู่นี้ตีสามเอาไงก็ได้เลบันเต้นะครับ เลบันเต้แหละนะครับโอเค นี่คือหมดแล้วนะครับในส่วนของ ฟุตบอลนะครับไปกันที่กีฬาอื่นๆกันบ้างวันนี้วันนี้ข่าวไม่ค่อยเยอะนะครับ ดีจะได้จบเร็วๆ <laughs> อ่ะในส่วนของรอบแปดคนสุดท้ายของการแข่งขันแบดมินตันนะครับเอา ชายเดี่ยวก่อนนะครับ ก็เป็นฮันส์วิตติงฮุสนะครับจะเจอกับ ลีชิกยิวนะครับเดนมาร์กเจอกับฮ่องกงอันเดรสแอนทอนเซนเจอกับ จากอินเดียนะครับซาเมียเวอร์มานะครับ และก็จากมาเลเซียลิวดาเรนเจอกับวิกตอร์เซลเซนนะครับแล้วก็ไต้หวันเจอกันเองนะครับหวังสู้เวยกับโจเทียนเฉินนะครับ ก็รายการนี้มืออันดับหนึ่งไม่มีนะครับก็น่าจะเป็นเคนโตะโมโมตะเนาะที่ถอนไปก่อน เดนมาร์กรอดมาสามนะครับ หญิงเดี่ยวกันบ้าง นะครับก็ไทซือหยินเจอกับมิเชลลีนะครับมิเชลลีแคนาดานะครับ เออรัชนกอินทนนท์จะ เจอกับพีวีสินธุนะครับก็สุดยอดนักแบดมินตันของอินเดียอีกคนหนึ่งนะครับ รัชนกอินทนนท์ก็เอาชนะ ซังจีฮุนไปได้ นะครับ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด นะครับก็เกือบไปนะครับ คู่ต่อไปก็เป็นคาโรไลนามารินนะครับผู้ประสบความสำเร็จนะครับเจอกับ เนสลียานยิจิต นะครับจากตุรกีนะครับ แล้วก็อันซยองเจอกับพรปวีช่อชูวงศ์นะครับ ก็น่าสนใจ ชายคู่นะครับก็มีมาเลเซียรอดมาสามคู่อินเดียไต้หวันเยอรมนีอังกฤษ แล้วก็อินโดนะครับอย่างละคู่นะครับของไทยตกไปหมดแล้วหญิงคู่กันบ้างนะครับ คู่ไทยแน่นอน เอ่อจงกลพันธ์กิติธารากุลกับรวินดาประจงใจเอาชนะ คู่ของเดนมาร์ก นะครับก็คืออเมลี่มาร์เกอร์ลุนแล้วก็เฟรย่าบราวน์นะครับ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบห้า จะไปเจอกับเอ่อ คิมโซยองและก็คองฮียองนะครับน่าจะเป็นเกมที่ต้องสู้กันหน่อยนะครับ มีมาเลเจอกันเองคู่หนึ่งนะครับแล้วก็รอดมาได้อีกเอ่อหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มี เกาหลีใต้นอกจากคู่ที่เจอกับไทยมีรอดมาอีกคู่หนึ่งนะครับแล้วก็เดนมาร์กเจออินโดอีกคู่หนึ่งนะครับคู่มีอันดับอย่างเกรเซียโปลีกับอภินดาอาราฮายูอันนี้เดี๋ยวไปเจอคู่ เดนมาร์กใน รอบแปดคู่สุดท้ายนะครับไปที่คู่ผสมนะครับ เดชพล พัววรานุเคราะห์กับทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยก็เอาชนะจากมาเลไปก่อนนี้โกซุนฮวดและก็เออเชวอนไลนะครับ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า จะเจอกับ โกซุงฮยุน นะครับและก็เอ็มฮีวอนนะครับเอ็มเฮวอนขออภัยนะครับ ที่อื่นๆก็จะมี สุภัสจอมเกาะกับสุวิสราแพรวสามพรานนี่ก็จะเจอคู่เกาหลีใต้โซซุง แยกับ แชยูจัง นะครับใน รอบแปดคู่สุดแปดคู่สุดท้ายนะครับ มีเกมที่เล่นไปก่อน แล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปเช็คผลกันเอานะครับเดี๋ยวก็ติดตามในช่อง True เนาะก็น่าจะทราบกันโดยทั่วไปนะครับ ในส่วนของ ข่าวกีฬาอื่นๆนะครับ เอ่อ ขอสรุปในส่วนของสกีหนึ่งทัวร์เดอะสกีนะครับการแข่งขัน cross country ski นะครับก็ผู้ชนะเป็นอเล็กซานเดอร์โบชูนอฟจากรัสเซียผู้หญิงเป็นเจสซี่ดิกกินส์จากสหรัฐอเมริกาแต่ถ้าเป็นแต้มเป็นของลินสวอนจากสวีเดนนะครับไปกันที่รายละเอียด ล่าสุดของแฮนด์บอลชิงแชมป์โลกกันบ้างนะครับ ผู้ที่เข้ารอบไปได้ในแต่ละกลุ่มนะครับก็กลุ่ม A ฮังการีเยอรมนีอุรุกวัยนะครับกลุ่ม B ก็สเปนโปแลนด์บราซิลนะครับกลุ่ม C โครเอเชียกาตาร์ญี่ปุ่น กลุ่ม D เดนมาร์กอาร์เจนตินาบาห์เรนนะครับกลุ่ม E ฝรั่งเศสนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์นะครับผู้มาแทนสหรัฐอเมริกาเนาะเข้ารอบไปได้กลุ่ม F โปรตุเกสไอซ์แลนด์แอลจีเรียกลุ่ม G สวีเดนอียิปต์มาซิโดเนียเหนือมาซิโดเนียเหนือมาแทนเช็กนะครับแล้วก็เข้ารอบกลุ่ม H นักกีฬาแฮนด์บอลจากรัสเซียสโลวีเนียแล้วก็เบลารุสนะครับที่ เข้ารอบไปนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง รอบสอง กันแล้วนะครับ จะแข่งขันไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามกราคมนี้ตอนนี้ก็ยังแย่งกันอยู่ยี่สิบสี่ทีมนะครับแบ่งเป็นสี่กลุ่ม ละหกทีมนะครับเอาแค่แปดทีมเท่านั้นไปแข่ง รอบต่อไปนะครับโดยที่ ทีมที่จะได้ เจอกัน นะครับก็คือ เช่าทีมจากกลุ่มตัวเอง มันก็จะมากันสามทีมเนาะแล้วก็เจอกับอีกสามทีมจากอีกกลุ่มที่เหลือนะครับ ในกลุ่มหนึ่งตอนนี้ฮังการีเป็นทีมที่ชนะสามเกมรวดอันนี้รวมจากรอบแรกด้วยครับถ้ารอบแรกชนะเยอะมันก็จะส่งผลมานะครับ แล้วก็สเปนโปแลนด์ยังบี้บี้กันอยู่แต่วันนี้อาจจะเป็นทีมที่ ห่างออกไปนะครับกลุ่มสองนะครับมีเดนมาร์กแชมป์โลกที่ชนะรวดนะครับโครเอเชียก็พอเบียดได้นะครับแต่ยังมีอาร์เจนตินากับกาตาร์ที่ ยังแย่งได้อยู่กลุ่มสามแน่นอนฝรั่งเศสนะครับ ก็แชมป์โลกหลายสมัยก็ ก็นำอยู่ในกลุ่มนี้มีนอร์เวย์โปรตุเกส บี้กันนะครับในโควต้าที่เหลือกลุ่มสี่เนี่ย ก็ยัง แย่งกันอยู่หลายทีมเนาะทั้งสวีเดนอียิปต์สโลวีเนียและรัสเซียนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่ะเอาที่คนสนใจเนาะเอาไปมวยกันบ้างนะครับซาอูอาบาเลสนะครับจะเจอกับอาฟนียิลดีริมนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นี่คือมวยในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทนะครับซาอูอัมบาเลสนั้นมีเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอ อยู่เล่นที่ Hard Rock Stadium บ้านของ Miami Dolphins นะครับ ก็อัมบาเลสนั้นหลังจากชนะคอลัมสวิตมาในเดือนธันวาคมก็เอาเข็มขัด ดับเบิลยู บี เอ มาด้วยนะครับก็ถือสองเข็มขัดจะไปเจอกับ ยิลดีริมนี้นะครับยิลดีริมนั้นเป็นนักมวยที่เยี่ยม และเราจะต้องมีไฟท์ที่สนุกอย่างแน่นอนนะครับอัมบาเลสนั้นพูดถึงยิลดีริมนะครับ ก็ยูดีริมนั้น ชนะ ยี่สิบเอ็ด จาก ยี่สิบสาม นะครับเอออัมบาเรสเองนั้นแพ้ครั้งเดียวจาก ห้าสิบเจ็ด ไฟท์นะครับ ติดตามต่อไปนะครับคู่นี้ เอากอล์ฟกันสักหน่อยนะครับ พี เจ ทัวร์นะครับรายการ นี้ American Express นะครับแบรนดอนฮาร์กี้นะครับก็เพิ่งทราบว่าจะได้มาแข่งในวันจันทร์นะครับเนื่องจากประเด็นเรื่องถอนตัวเนาะก็ตีหกสิบสี่นะครับแปด under par หกสิบสี่นำอยู่ในตอนนี้นะครับมีสิบเบอร์ดี้นะครับ ก็แล้วก็จบหลุมสุดท้ายด้วยเบอร์ดี้เนี่ยแหละ นะครับ ก็เอ่อฮาร์กี้เองที่นำอยู่ก็มาแทนจอห์นรามนะครับซึ่งยังไม่เปิดเผย เหตุผลในตอนแรกนะครับแต่ว่าเขามาพูดทีหลังว่าบาดเจ็บในยิมนะครับก็เลยขอถอนดีกว่านะครับ คนที่ตามมานะครับก็คืออานนะครับ แล้วก็แม็กซ์โฮมามาตินแลดซีวูคิมหกสิบตีหก under par หกสิบหกอานตีเจ็ด under par หกสิบห้านะครับได้เจ็ดเบอร์ดี้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ เจ้าภาพของรายการฟิลิปคสันตีเจ็ดสิบสี่นะครับ ก็เอ่อ โค้ชวงสวิงนะครับแอนดรูว์เกสสันนั้นมาเป็นแคดดี้ให้แทนนะครับเพราะว่าเอ่อทีม นะครับ ก็คือ พี่น้องเขานั่นแหละนะครับก็ขอไปทำหน้าที่เป็นคุณพ่อนะครับ ก็รายการนี้นะครับที่จัดในปาล์มสปริงก็เจ้าภาพก็คือในอดีตเนาะคือบ๊อบโฮปเนาะสุดยอด พิธีกรชื่อดังนะครับที่เสียไปหลายปีแล้วนะครับ แอล พี จี เอ ทัวร์กันบ้างนะครับในรายการ Diamond Resorts Tournament of Champions นะครับ Daniel Kang นำอยู่นะครับเจ็ด under par นะครับ ก็อันดับห้าใน แอล พี จี เอ ตามมาด้วยพี่น้องคอด้านะครับเจสสิก้าคอด้าและก็อีกคนหนึ่งก็คือเนลลี่คอด้านะครับที่หก under par ร่วมกับแกบี้โลเปสนะครับที่อยู่หก under par เช่นกันนะครับ คนไทยมีธิดาภาสุวรรณปุระนะครับ หนึ่ง over par นะครับอยู่อันดับยี่สิบสองมียี่สิบห้าคนนะครับมีนักกอล์ฟไทยหนึ่งคนในนี้นะครับ ไปกันที่ข่าวอื่นกันบ้างนะครับ เอ็น เอฟ แอล กันหน่อยนะครับอลาบามานั้นจ้างอดีตโค้ชของ Houston Texans นะครับ ก็คือ บิลโอไบรอันนะครับมาทำงานเป็น หัวหน้าโค้ชทีมบุกแล้วก็โค้ช quarterback นะครับ ก็โค้ชนิกเซบานั้นประกาศวันพฤหัสบดีนะครับโดยโอไบรอันนั้นมาแทนสตีฟซาคิเซียที่ไปทำงานกับมหาวิทยาลัยเท็กซัสนะครับ ก็เอ่อเซบาบอกว่าโอไบรอันนั้นมีประสบการณ์สูง นะครับทั้งเป็นหัวหน้าโค้ชเกมบุกแล้วก็เฮดโค้ชใน เอ็น เอฟ แอล นะครับ บิลนั้นเป็นคนที่เอ่อมี มีจิตใจที่พร้อมนะครับในการสร้างในการจะสร้างเกมรุกออกมาเนี่ย เกมบุกไม่ใช่เกมรุก เป็นครูที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เป็นคนจ้างที่ดีด้วยนะครับสำหรับจ้างนักกีฬาเข้านะครับ ในส่วนของ เอ็น บี เอ ยกมาหนึ่งคู่นะครับก็เป็นเกมที่ แอล เอ Lakers กลับไปเยือน Milwaukee Bucks นะครับ Lakers อย่างที่ทราบก็มาจากเอ่อ Milwaukee ไม่ใช่นะครับ มาจาก Minnesota ผมหลอกคุณนะครับอ่ะเอ่อแต่ในเกมนี้ที่ Milwaukee ใส่เสื้อสีน้ำเงินก็มันก็ดูแตกต่างเนาะว่างเข้าไปแต่ Lakers นั้นก็บุกชนะไปได้บุกชนะ Milwaukee Bucks หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยหกนะครับ ก็สามสิบสี่แต้มสำหรับ Lakers นะครับในเกมแรกของการเยือนเจ็ดเกมติดนะครับเอ่อเจมส์ได้ที่สองรองจากยานิสนะครับในการโหวต เอ็ม วี พี นะครับมันเกี่ยวกับความสำเร็จของทีมนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเจมส์บอกไว้หลังจากชนะไปได้นะครับ ก็ แอล เอ นั้นกลับมาได้นะครับหลังจากเอ่อนำเป็นสิบแต้มเลยแล้วแพ้ Golden State ก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบห้า Bucks นะครับก็แพ้สองเกมติดแล้วนะครับ ก็ แน่นอนนะครับเป็นเกมที่น่าสนใจแหละที่เอ่อ Lakers นะครับแชมป์ เอ็น บี เอ ดวลกับเอ่อทีมสถิติดีที่สุดในฤดูกาลปกตินะครับก่อนที่ทีมแชมป์เก่าจะเอาชนะไปได้นะครับ ขอจบด้วยเบสบอลนะครับ เจ เอ Happ นะครับก็ย้ายจาก New York Yankees ไป Minnesota Twins นะครับสัญญาหนึ่งปีแปดล้านเหรียญ นะครับเขาอยู่กับ Yankees ประมาณสองฤดูกาลกว่าๆนะครับอายุสามสิบแปดปีแล้ว นะครับก็เอ่อ ก็เป็นปีที่แฮปก็น่าต้องสร้างผลงานเพิ่มอีกเพื่อได้ให้ได้สัญญาต่อไป นะครับก็ ติดตามได้นะครับก็สถิติส่วนตัวเขานะครับสถิติตลอดอาชีพชนะหนึ่งร้อยยี่สิบสามแพ้เก้าสิบสอง เก้าอินนิ่งเสีย สามจุดเก้าแปด นะครับ นี่คือทั้งหมดของข่าวในวันนี้นะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวมี เอฟ เอ Cup เป็นหลักนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ Facebook ก็เงียบดี ชอบนะครับสวัสดีครับ